นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งเป็นหวัด กุ๋งกิ๋งน่ารักแสนซน ชอบเล่นน้ำฝน เย็นฉ่ำชื่นใจ ฝนตกซู่ซ่าซู่ซ่า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่า เล่นฝนเย็นสบาย กุ๋งกิ๋งเล่นจนตัวเปียก แม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ซนจริงดูสิ ตากฝนได้ยังไง แม่ให้สระผมอาบน้ำ กุ๋งกิ๋งทำตามทันทีทันใด สระผมสะอาดจนทั่ว ฟอกสบู่ถูตัวอาบน้ำเย็นใจ รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัด คัดจมูกฟึดฟัด มีน้ำมูกไหล ไอจามอ่อนเพลียปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว คล้ายจะเป็นไข้ แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อน พ่อก็รอป้อนข้าวตุ๋นซุปไก่ กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋า แล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆ แม่บอกที่หนูเป็นหวัด เพราะเจ้าไวรัสไวร้ายรู้ไหม ตากฝนจนตัวเปียกแฉะ เชื้อโรคเยอะแยะมีอยู่ทั่วไป ถ้าหากร่างกายอ่อนแอก็จะพ่ายแพ้ต่อเชื้อโรคร้าย ทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บคอปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ไวรัสอยู่ในอากาศเราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายไม่ให้กระจายไปติดใครๆ หยุดพักรักษาตัวก่อน กินอาหารสุกร้อนช้อนกลางต้องใช้ ไปไหนใส่ผ้าปิดปากดื่มน้ำให้มากหมั่นล้างมือไว้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นมาแม่จะรีบพาไปพบหมอเร็วไว ต้องคอยระวังให้ดี เพราะว่าบางทีอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ กุ๋งกิ๋งกินยาและอาหารพักผ่อนไม่นานไข้หวัดก็หาย กลับมาสดใสเริงร่าไข้หวัดรักษาและป้องกันได้